นักลงทุนทองคำอยู่ในโหมดลังเลขั้นสุด gold spot ปิดสัปดาห์แนว 4,200 ดอลลาร์ จะอยู่หรือจะไปรอคำชี้ชะตาจากที่ประชุมเฟดกลางสัปดาห์หน้า สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนธันวาคมแล้วนะครับ เปิดสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคมราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวผันผวนเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ในกรอบระยะสั้นๆนะครับ ไม่ไกลมากนัก ก่อนมาปิดตลาดที่แนว 4,200 ดอลลาร์กราฟทางเทคนิคแสดงให้เห็นถึงความลังเลชัดเจนครับ สัปดาห์หน้ามีการประชุม FOMC ในวันที่ 10 แล้วก็ 11 ธันวาคมต้องมาดูครับว่าที่ประชุมจะเอาอย่างไรกันต่อไปนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วายแอลจี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายน์นิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตีส์ จำกัด
เราเริ่มจากราคาทอง gold spot ครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาแกว่งตัวรุนแรงในกรอบประมาณสัก 100 ดอลลาร์นะครับ ราคาเคลื่อนไหวในกรอบ 4,185 ถึง 4,245 อยู่หลายวันนะครับ ก่อนจะเผชิญแรงขายครั้งใหญ่ในช่วงโค้งสุดท้ายของสัปดาห์นะครับ ราคาร่วงลงแรงกว่า 50 ดอลลาร์ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับ ก่อนจะมาปิดสัปดาห์ระดับต่ำกว่าแนว 4,200 ดอลลาร์นะครับ ภาพรวมลดลงไป 17 ดอลลาร์ เมื่อมองในทางเทคนิคครับ แท่งเทียนปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ ลักษณะการลังเลที่ชัดเจนเลยนะครับราคาที่ปิดเป็นการยืนจุดวัดใจรอความชัดเจนในการตัดสินใจด้านอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่จะมาถึงในช่วงการประชุมในกลางสัปดาห์หน้านะครับ ซึ่งจะเป็นวาระที่ตลาดกำลังเฝ้ารอคอยหลังข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญหลายตัวถูกเลื่อนออกไปนะครับ เรามาดูผลสำรวจทองคำรายสัปดาห์ล่าสุดของทางคิโก้นิวนะครับ ก่อนจะมีการประชุม FOMC ในสัปดาห์หน้าพบว่านักวิเคราะห์จาก Wall Street มีความเห็นแตกออกเป็น 2 ฝ่ายอย่างเท่ากันนะครับ ระหว่างมุมมองที่เป็นกลางกับมุมมองขาขึ้นนะครับขาที่นักทุนรายย่อยยังคงมีความเชื่อมั่นในทิศทางขาขึ้นอย่างท่วมท้นเลยนะครับ ทั้งนี้หัวหน้ากลยุทธ์ฝ่ายการเงินของ forexlife.com มองว่าข้อมูลล่าสุดที่บ่งชี้ว่าความคาดหวังด้านเงินเฟ้อและรายงานดัชนี PCE เดือนกันยายนที่ลดลงเป็นปัจจัยเชิงบวกที่ทำให้เฟดสามารถลดดอกเบี้ยได้นะครับ ขณะที่นักวิเคราะห์อาวุโสจากทางโก้ชี้ว่าหากราคาทองคำสามารถปิดเหนือระดับ 4,265 ดอลลาร์ได้จะเป็นการส่งสัญญาณถึงการทดสอบจุดสูงสุดใหม่ที่ 4,380 ดอลลาร์นะครับ ขณะที่นักวิเคราะห์อีกคนเสริมว่าปีหน้าราคาทองคำอาจแตะระดับ 5,000 ดอลลาร์ได้เนื่องจากธนาคารกลางยังคงซื้อสะสมต่อเนื่องและการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นเป็นปัจจัยขาขึ้นอย่างชัดเจนสำหรับทองคำนะครับ อย่างไรก็ดีนักวิเคราะห์อาวุโสจากทาง FX Pro เตือนว่าแม้ว่าการลดดอกเบี้ยจะเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำแต่ก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดปฏิกิริยา Sell on Fact หลังการประชุมเฟดนะครับดันให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นชั่วคราวกดดันราคาทองคำให้ร่วงลงสู่แนวรับระยะสั้นก่อนที่สัญญาณผ่อนคลายจากเฟดจะกลับมาสร้างแรงซื้อครั้งใหม่ครับทางนี้นักทุนให้จับตาแนวรับ 4,200 ดอลลาร์และก็ 4,170 ดอลลาร์อย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อประเมินความเสี่ยงขาลงและเตรียมพร้อมสำหรับแรงซื้อที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงเมื่อเห็นความชัดเจนนโยบายดอกเบี้ยเฟดระยะถัดไปนะครับไปดูข้อมูลล่าสุดของเฟด Watch 2นักลงทุนให้น้ำหนักถึง 86% นะครับที่เฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25% ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนอกจากนั้นต้องดู FOMC Economic Projection และก็ตัว Dot Plot นะครับซึ่งจะเป็นตัวกำหนดทิศทางดอกเบี้ยและก็ความชัดเจนของราคาทองคำในอนาคตด้วยนะครับรวมถึงหลังการประชุมก็ต้องรอฟังถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเกี่ยวกับผลการประชุมมุมมองต่างๆรวมถึงนโยบายดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตด้วยนะครับซึ่งตรงนี้อาจทำให้ราคาทองคำผันผวนได้นักลงทุนก็ต้องอาศัยความระมัดระวังด้วยนะครับอย่างไรก็ตามในโลกของการเงินเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เฟดอาจตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับซึ่งผลลัพธ์ที่ไม่เป็นไปตามคาดเนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวที่ทางต่างกันได้นะครับเรามาดูการวิเคราะห์3สถานการณ์จำลองจากผลประชุมเฟดที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ scenario แรกก็คือเฟดลดดอกเบี้ยตามคาด 0.25% ที่อาจจะเกิด Sell on Fact ได้นะครับนี่คือสถานการณ์ที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเนื่องจากตลาดได้ price in การลดดอกเบี้ยของเฟดล่วงหน้าไว้แล้วนะครับมีโอกาสที่ราคาทองคำจะร่วงลงทดสอบแนวรับแข็งแกร่งประมาณ 4,170 ถึง 4,100 ดอลลาร์ได้นะครับตรงนี้หากเกิดการ Sell on Fact ขึ้นมาและหากถ้อยแถลงของเฟดก็ยังคงแสดงท่าทีผ่อนคลายโดยชี้เห็นถึงการลดดอกเบี้ยต่อเนื่องในปีหน้านะครับแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวของราคาทองคำก็ยังอยู่นะครับการร่วงลงระยะสั้นก็จะเป็นโอกาสในการซื้อสะสมก่อนที่ราคาจะกลับมาทดสอบแนวต้านครั้งหนึ่งนะครับมาดู scenario ที่2นะครับก็คือเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยน้อยลงกว่าที่คาดนะครับซึ่งหากออกมาทางนี้นะครับก็จะสร้างความผิดหวังครั้งใหญ่กับตลาดทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างแรงนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นและตลาดโลหะมีค่าจะเผชิญกับแรงเทขายครั้งใหญ่ครับนักวิเคราะห์จากทางฝั่งวอลสตรีทมองว่าหากผลประชุมเฟดออกมาในแนวทางนี้ราคาทองคำอาจถูกกดดันเทขายจนทะลุแนวสำคัญที่ 4,100 ดอลลาร์ลงไปอย่างง่ายดายนะครับอาจร่วงลงไปถึงระดับ 4,000 ดอลลาร์หรือต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับนักลงทุนต้องระมัดระวังและอาจพิจารณาลดสถานะความเสี่ยงระยะสั้นนะครับก็รอจนกว่าตลาดจะซึมซับข้อมูลที่แข็งกร้าวของเฟดแล้วก็มองหาจุดกลับตัวทางเทคนิคที่ต่ำลงไปอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ราคาก็อาจจะดีดกลับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ scenario 3ก็คือเฟดลดดอกเบี้ยมากกว่าที่คาดหรือว่าส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วในปีหน้าเช่นลดถึง4ครั้งนะครับก็ทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงอย่างมากราคาทองคำจะรับแรงซื้อครั้งใหญ่ในทันทีนะครับราคาอาจทะลุแนวต้านสำคัญ 4,273 4,300 ดอลลาร์ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มุ่งหน้าสู่ทดสอบจุด all time high ที่ 4,380 ดอลลาร์แล้วก็ทะลุ 4,400 ดอลลาร์ก็เป็นไปได้นะครับสถานการณ์เช่นนี้ก็จะเป็นการยืนยันถึงขาขึ้นระยะยาวของราคาทองคำนะครับซึ่งกลยุทธ์การเข้าซื้อเมื่อราคาเบรกทะลุแนวต้านสำคัญก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ทำกำไรได้ดีนะครับโดยเชื่อว่านี่คือจุดเริ่มต้นเป้าหมายระดับ 5,000 ดอลลาร์ภายในปีหน้าตามที่นักวิเคราะห์หลายค่ายได้คาดการณ์กันเอาไว้นะครับมาดูมุมมองการลงทุนของทางบริษัทค้าทองคำในไทยกันบ้างนะครับเล่งหงคอมมูนิตี้มองว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาราคา gold spot เคลื่อนไหว sideway นะครับเพื่อรอติดตามผลการประชุมเฟดครั้งสุดท้ายของปีในสัปดาห์หน้านะครับก็ลุ้นว่าราคาจะเบรกออกจากกรอบอย่างไรนะครับนักลงทุนต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับทั้งนี้ให้โซนแนวสำคัญที่ 4,130 ถึง 4,110 ดอลลาร์อีกจุดก็คือ 4,050 ถึง 4,020 ดอลลาร์นะครับหากราคาหลุดแนวรับ 4,160 ดอลลาร์มีโอกาสกลับไป test ที่ระดับ 4,100 ดอลลาร์หากยังรับไม่อยู่ก็อาจจะลงลึกได้นะครับส่วนโซนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 4,255 ถึง 4,265 ดอลลาร์แล้วก็อีกจุดนึงคือ 4,350 ถึง 4,380 ดอลลาร์หากราคากลับขึ้นไปทะลุผ่านแนวต้านสำคัญที่ 4,265 ดอลลาร์ได้ก็ลุ้นไปต่อนะครับแล้วก็มีโอกาสกลับขึ้นไปทดสอบจุดสูงสุดเก่าด้วยครับมาดูราคาทองคำไทยปิดสัปดาห์ปรับลดลงไป200 บาทนะครับราคาขายของทองคำแท่ง 9.5 ที่สมาคมค้าทองคำประกาศเมื่อวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคมอยู่ที่ 63,500 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 63,400 บาทราคาทองรูปพรรณขายออกที่ 64,300 บาทราคารับซื้ออยู่ที่ 62,125 บาท 68 สตางค์ครับนอกจากเงินบาทที่ 31.98 บาทต่อดอลลาร์นะครับราคาทองคำไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับลดลงไปบาทละ 1,050 บาทนะครับโดยได้รับแรงกดดันจากเงินบาทที่แข็งค่าหลุด 32 บาทต่อดอลลาร์นะครับแข็งค่าสุดในรอบกว่า 2 เดือนแล้วก็สูงสุดในภูมิภาคนี้นะครับรับแรงหนุนที่เฟดจะผ่อนคลายนโยบายการเงินโดยธนาคารกรุงไทยมองกรอบค่าเงินบาทสิ้นปีนี้อยู่แถว 31.85 ถึง 32.45 บาทต่อดอลลาร์นะครับหลังเงินทุนต่างชาติทยอยเข้าซื้อพันธบัตรของไทยนะครับส่วนราคาทองคำไทยในสัปดาห์หน้ามองแนวต้านแถว 64,000 ถึง 64,300 บาทอีกจุดอยู่ที่ 64,600 ถึง 64,800 บาทนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 63,100 ถึง 63,000 อีกจุดก็คือ 62,600 ถึง 2,500 บาทนะครับซึ่งการประชุมเฟดในสัปดาห์หน้านี่ถือเป็นไฮไลท์สำคัญที่ต้องติดตามใกล้ชิดนะครับผลที่ประชุมที่ออกมาก็คาดว่าจะสร้างความผันผวนให้กับตลาดระยะสั้นได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เองก็จะเป็นการชี้เห็นถึงทิศทางและแนวโน้มราคาทองคำที่จะเคลื่อนไหวในระยะถัดไปด้วยตรงนี้นักลงทุนต้องวางแผนด้วยความระมัดระวังนะครับคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะอยู่ออกนอกตลาดก่อนนะครับรอให้ผลการประชุมเสร็จสิ้นแล้วค่อยมากำหนดการวางแผนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround ยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ